ในสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกเครียดแล้วก็ วิตกกังวลอย่างมากนะคะ เขาอยากจะให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น เขาพยายามที่จะรับมือกับสถานการณ์นี้ด้วยความระมัดระวัง แล้วก็พยายามอดทนให้ผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ไปได้ เพราะอะไรเหรอคะ เพราะเขาได้ Page of Wands หมายความว่าเขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ ตอนนี้เขาเลยเก็บตัวเงียบๆคนเดียวกำลังนั่งทบทวนกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็บทสรุปของไพ่เนี่ยก็คือท้ายสุดแล้วเนี่ยก็ได้ Queen of Swords เขาจะตัดสินใจอย่างเด็ดขาดค่ะ ที่จะมี2ใบนี้นะคะมี3ใบนี้ ที่จะมาเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้ให้มันประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความสุขนะคะ คือเขาจะมอบความสุขให้กับคุณในเรื่องของความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ขอบคุณนะคะ สำหรับการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ